วันนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ลงซ้อมครั้งแรกเตรียมทีมลุย AFC ยู ยี่สิบสาม โค้ชวังเร้าทีมเดินหน้าต่อ วางเป้าหมายทีละก้าว วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ณ สนามภายในยามาโอกะ ฮานาซากะ อะคาเดมี่ ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงทำการฝึกซ้อมครั้งแรก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย การฝึกซ้อมครั้งนี้มีนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบสอง คน โดยเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย และการทบทวนคอนเซปต์การฝึกซ้อมในช่วงที่ผ่านมา ก่อนการฝึกซ้อม โค้ชวัง ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้เผยว่า เชื่อว่าถ้าผู้เล่นหน้าใหม่ได้ไประดับเอเชีย ก็จะได้ประสบการณ์ และต่อไปก็จะเป็นตัวหลักของทีมชาติชุดนี้ในรุ่นต่อไป
ครับพี่วังพูดถึงการเตรียมทีมของทีม ยู ยี่สิบสาม ในช่วงนี้หน่อยครับเป็นยังไง
ก็แน่นอนครับวันนี้เป็นเป็นวันแรกนะครับที่ เรียกน้องๆเข้ามาเข้าแคมป์เก็บตัวเพื่อเตรียม ทีมไปชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็เดินทางในคืนวันที่สามนะครับ ก็ วันนี้ก็ขาดแค่หนึ่งคนนะครับที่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 ยังไม่ได้เข้าร่วมจะตามมาในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเพิ่ง แข่งขันรายการให้กับสโมสรเมื่อวานเพิ่งเสร็จนะครับผมวันที่เหลือยี่สิบสองคนก็ มามาพร้อมกันหมดครับวันนี้รายงานตัวเรียบร้อย
เอ่อพี่วังครับเป้าหมายที่ทางฝ่ายเทคนิคเขามอบให้กับพี่วังเป็นไง
คือจริงๆเนี่ย ต้องยอมรับว่า เราเราเรามีเป้าหมายทุกครั้งที่ที่นั่นอยู่แล้วครับอย่างน้อยเนี่ย เด็กไประดับ รายการเอเชียเนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของการได้เจอทีม อย่างออสเตรเลียอิรักหรือแม้แต่จีนนะครับผมเชื่อว่าจะได้ประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์แต่ว่าอย่างหนึ่งเราก็ไม่ทิ้งในเรื่องของผลงานเหมือนกันนะครับเราอย่างน้อยเรามองทีละก้าวคือให้ผ่านเข้ารอบแปดทีมก่อนนะครับผมแล้วก็ตรงนั้นเรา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 ก็คิดว่า พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ
ตอนแรกเห็นว่ามีตัวหลักอย่างยศกรอย่างธนกิจแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้เป้าหมายนี้มันเปลี่ยนไหมแล้วก็คิดว่ามันมันความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ถามว่ามันก็แน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าเราเตรียมทีมมา ที่ผมเข้ามาประมาณเกือบหกเดือนนะครับซึ่งใช้ชุดชุดซีเกมส่วนมากจะเป็นแกนหลักใน ในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียหรือซีเกมแต่พอมารอบสุดท้ายนะครับกลายว่า เราไม่ได้ ตัวหลักที่จะร่วมทีมไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเราก็มีน้องๆนะครับที่ที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีความสามารถ นะครับแล้วก็ผมมองว่าในเรื่องของแต่ละคนระหว่างว่า ในเมื่อ น้องๆหลายคนที่ติดภารกิจกับสโมสรไม่สามารถไปร่วมงานได้แล้วก็ร่วมทีมได้แต่น้องๆที่เข้ามาใหม่ผมก็เชื่อว่าแต่ละคนก็มีความกระหายนะผมเชื่อว่าแล้วก็ไม่อยากให้เขาสิ้นในเรื่องของศรัทธา นะครับผมเชื่อว่าตอนเราล้มเหลวจากจากซีเกมแต่ว่าเราก็ เราก็พยายามจะเดินหน้าต่อนะครับอยากให้ ไม่ว่าตัวผมเองหรือตัวนักเตะเองที่มารับใช้ทีมชาติอยากให้เขามีความรู้สึกว่าความภาคภูมิใจในการมารับใช้ทีมชาติแล้วก็ยังศรัทธาในเรื่องของการการได้เป็นตัวแทนนะครับของของของทีมชาติไทยไปทำการแข่งขันนะครับ
ด้านอีกลาสสันหรอน ปีกของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กล่าวว่า ตอนนี้ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันก่อน
ครับอีกลาสพูดถึง การลุยศึกชิงแชมป์เอเชียครับคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ผมก็ต้องเรียนรู้กับ รุ่นน้องกับหรือรุ่นพี่ที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ ต้องศึกษา
สำหรับตัวเราคิดว่ามันจะต่างจากที่เราเคยเจอทั้งในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมถึงซีเกมที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
ก็เออผมมองว่าคุณภาพของเขาน่าจะดีกว่าแล้วก็หวังว่าน่าจะสู้กันสนุกครับเพราะว่า ว่าเดี๋ยวก็ เอ่อต้องปรับตัวกับเอ่อเด็กใหม่ด้วยครับ
ระดับมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับอีกลาส
ครับผม
คิดว่าตัวเองกับกับในระดับเอเชียมันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ผมว่าก็น่าจะสู้กันสนุกครับเพราะว่า เพราะว่าผมว่าน่าทีมชาติไทยของเราก็น่าจะเต็มที่ที่สุดครับ
ในในเรื่องของส่วนตัวครับคิดว่าอยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรในระดับนี้
อืมก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ
วางเป้ากับทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงที่วางเขาวางไว้แปดทีมสุดท้าย
ก็ถ้า ถ้าโอกาสมาก็น่าจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับ
คิดยังไงที่ตัวเองถ้าว่ากันตามตรงนะตอนนี้ถือว่า ผ่านกับทีมชาติมาในในหลายๆเกมแล้วแล้วรายการนี้น่าจะเป็นคนที่ทุกคนฝากความหวังมากที่สุดมันกดดันยังไงไหมครับ
ก็ ผมมองว่าก็ต้องดูตัวผู้เล่นด้วยครับเพราะตอนนี้มันมีเด็กใหม่ก็มาเยอะหลายคนครับก็ต้องเรียนรู้กัน แล้วก็เข้ากับเทคนิคโค้ชด้วย
อีกช่วยสรุป ชีวิตค้าแข้งตัวเองหน่อยนะปีนี้คือมันมันค่อนข้างเร็วแต่ยี่สิบสามใช่ไหมมาชุดใหญ่แล้วก็เป็นตัวหลักมาต่อเนื่อง มันเกินกว่าที่เราคิดไว้ไหม
ก็ก็เกิดนะครับเพราะเป็นปีแรกที่ติดทีมชาติแล้วก็มันก็แบบเหมือนก็ติดมาโดยแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วยครับเพราะมันก็ไปเรื่อยๆเลยครับ
สองพันยี่สิบห้าถือเป็นปีที่ดีที่สุดของอีกลาสเลยไหมครับตอน
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า ติดทีมชาติยูยี่สามด้วยแล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยครับ
โอเคครับ
สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทยไปจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบียในวันดังกล่าว เพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขัน โดยโปรแกรมของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มีดังนี้ Match Day หนึ่ง วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออสเตรเลียพบไทย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย สนามอัลชาบาบคลับสเตเดียม Match Day สอง วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไทยพบอิรัก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนาม Prince Faisal Bin Fahad Sports City Stadium Match Day สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไทยพบจีน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย สนามอัลชาบาบคลับสเตเดียม โดยทุกนัดจะถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sports สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครั้งนี้ ไม่มีการคัดเลือกไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไป แต่จะมีผลต่อการจัดโถสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบแปด และครั้งดังกล่าวจะมีการหาชาติเป็นตัวแทนไปแข่งขันฟุตบอลชาย ในมหกรรมโอลิมปิก ที่นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไป